ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนครับผม มื้อนี้ก็ มีหยังมาเซอร์ไพรส์พี่น้องครับผม แต่ว่าสิเป็นอิหยังจั่งติดตามครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับผม เดี๋ยวผมสิแกะให้เบิ่งครับ ว่าทางในมันมีอิหยังแหน่ พี่น้องนะ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ มันจะเป็นกล่องจั่งซี้ครับผม และข้างในดึงออกมามันจะเป็น ประมาณนี้ครับ แต่ ประมาณนี้ มันเป็นกล่องจั่งซี้พี่น้อง ตัวนี้เป็นของ Moza เด้อครับเด้อพี่น้อง Moza มันจะเป็นกล่องจั่งซี้ล่ะ มีกล่องมานำ เป็นกล่องของ Moza เห็นบ่พี่น้อง จักเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวแกะให้เบิ่งอีกเทื่อ เนี่ยพี่น้อง บัดนี้ก็ สิมาแกะให้เบิ่งครับผม ใส่ละมันอยู่จั่งใดล่ะ นะ แกะให้เบิ่ง ว่าหน้าตามันเป็นจั่งใด รุ่นนี้ตัวเนี่ย เนี่ยครับพี่น้อง รุ่นนี้เด้อ ผมซื้อมารุ่นเนี่ย มันก็จะมี ประมาณนี้แหละครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง เนี่ยเดี๋ยวผมสิเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับผม เนี่ยพี่น้อง เห็นบ่บัดเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งว่ามันมีหยังเนี่ย มันจะมี คู่มือครับพี่น้อง คู่มือเด้อครับเด้อ ที่เป็นของโม Moza อันนี้ก็คู่มือเด้อครับเด้อ นี่ ให้เราเฮ็ดตามนี่ล่ะ คู่มือการใช้งานเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีอีก อีกนี่ก็อีกใบหนึ่ง ก็มันก็มีบอกการวิธีการใช้งานครับพี่น้อง เราใช้บ่เป็นก็ สิ มาเบิ่งอยู่นี่ล่ะครับ แล้วก็มี ตัวนี้คือจั่งสิเป็นสายเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราแหมพี่น้อง สายอันนี้มันนะ แล้วบัดนี้มาเบิ่งโตโตโตเครื่องมันครับพี่น้อง เครื่องมันสิเป็นจั่งใด แกะจั่งใดล่ะบัดนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่งคัก
วางเวทีฉลองอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี จากการประกวดผลงาน
อ๋อ มันมีแกะจั่งซี้พี่น้อง โอ้ย แกะบ่ถูกทางเนาะ
นายชยาวุธจันทร รองปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีประกาศผล
เนี่ยพี่น้อง มันสิเป็นจั่งซี้เด้อหน้าตามันพี่น้อง
และชมรม To Be Number One ระดับภาคเหนือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เป็นจั่งซี้
ณ โรงแรม ดี เอ็ม เอส จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการ To Be Number One
เห็นชัดบ่พี่น้อง
อุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีให้
ราคานี่ก็ถือว่าบ่แพงนะครับสำหรับผม ผมก็พอซื้อได้ ผมก็ซื้อไป
และชมรมประเภทต่างๆนำเสนอผลงาน หนึ่งร้อยหกสิบหก แห่ง จังหวัด
ผมก็
ที่เป็นต้นแบบมีผลการดำเนินงาน
ได้มาใหม่ๆครับมื้อนี้
ภาคเหนือ ประเภทจังหวัดได้แก่จังหวัดกำแพงเพชรและเชียงใหม่ ประเภทชมรมในชุมชนภูมิภาคได้แก่ชุมชนศรีดอนชัย
ก็มี
จังหวัดเชียงราย
มีส่ำนี้ครับพี่น้อง มีโตโตเครื่อง
การศึกษาขั้นพื้นฐานได้แก่โรงเรียนธีรการบ้านม่วงจังหวัด
แล้วก็
ระดับ
ขามัน ตัวนี้เป็นขามันครับพี่น้อง
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย
ตัวนี้เป็นขา
สถานประกอบการได้แก่บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ศูนย์กระจายสินค้า อี ซี เชียงใหม่
มีส่ำนี้ครับพี่น้อง แล้วก็มีกล่อง มีกล่องแล้วก็ มีสาย มีคู่มือแค่นี้ล่ะครับ
วันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เนี่ย
สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ก็ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ผมก็ ขอไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวผมสิทดลองใช้ก่อนว่า มันสิโอเคบ่ เดี๋ยวสิเว้าให้พี่น้อง
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ฟังอีกเทื่อหนึ่งครับผม
เนื่องในโอกาสวันคล้าย
สำหรับ คลิปนี้พี่น้องของ ช่องอีสานนอนนาครับผม จังติดตามอีกเทื่อหนึ่งครับผม สวัสดีครับ